สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร้ดีวันนี้ถ้าคุณกำลังคิดจะเปลี่ยนรถกระบะคันใหม่หรือกำลังลังเลระหว่างหลายรุ่น บอกเลยว่าคลิปนี้คุณห้ามเลื่อนผ่านเด็ดขาด เพราะรถที่เราจะพูดถึงวันนี้คือ Toyota Hilux TRAVO 2026 รถกระบะที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและพลังเครื่องยนต์บอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่กระบะสำหรับงานหนักอีกต่อไป แต่เป็นรถที่ขับทุกวันก็สบายขับทางไกลก็เงียบและลุยก็ยังโหดเหมือนเดิม และก่อนจะไปต่อถ้าคุณรักเรื่องรถชอบรีวิวแบบเข้าใจง่าย และไม่อยากพลาดรถใหม่ๆแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องไร้ดีด้วยนะครับ เพราะเรามีของดีแบบนี้มาให้คุณทุกสัปดาห์ ลองนึกภาพนะครับรถกระบะที่ดูแข็งแกร่งจากภายนอก แต่ภายในหรูเหมือน SUV รุ่นใหญ่และยังประหยัดน้ำมันพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยระดับรถยุโรป ฟังดูเหมือนฝันใช่ไหมครับ แต่ Toyota Hilux TRAVO 2026 กำลังทำให้มันเป็นจริง และในคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกว่ามันดีแค่ไหนและคุ้มกว่าคู่แข่งอย่าง Ford Ranger หรือ Isuzu D-Max จริงหรือไม่ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย Hilux Travo 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดูดุดันกว่าเดิมชัดเจน กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่แบบ 3 มิติ ไฟหน้าเลดแบบเพรียวบางดูทันสมัยให้ความรู้สึกเหมือนรถกระบะยุคใหม่ ไม่ใช่รถทำงานธรรมดาเส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้ดูสปอร์ตขึ้น ซุ้มล้อใหญ่ขึ้นทำให้ตัวรถดูแน่น และมั่นคงเวลาแล่นบนถนนจะให้ความรู้สึกเหมือนรถระดับพรีเมียมมากกว่ารถกระบะทั่วไป ด้านข้างตัวรถดูแข็งแรงและยาวขึ้นเล็กน้อยทำให้พื้นที่ในห้องโดยสารกว้างขึ้น ส่วนด้านท้ายก็มีไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ดูทันสมัย และช่วยเพิ่มความปลอดภัยในตอนกลางคืน ใครที่ชอบรถกระบะที่ดูเท่แบบไม่ต้องแต่งเพิ่ม Hilux Travo 2026 บอกเลยว่าออกจากโรงงานมาก็หล่อแล้ว มาถึงหัวใจหลักของรถคันนี้นั่นก็คือเครื่องยนต์ Hilux Travo 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่พัฒนาขึ้นมาให้แรงกว่าเดิม แต่ประหยัดน้ำมันมากขึ้นแรงบิดมาเร็วทำให้เวลาออกตัวหรือแซงบนทางหลวงรู้สึกมั่นใจมากขึ้น ขับในเมืองก็ไม่อืดขับขึ้นเขาหรือบรรทุกหนักก็ยังสบาย และระบบเกียร์อัตโนมัติรุ่นใหม่ก็เปลี่ยนเกียร์ได้เนียนมาก แทบไม่รู้สึกสะดุดเลย สิ่งที่หลายคนจะชอบมากคือช่วงล่างที่โตโยต้าปรับมาใหม่ทำให้ Hilux Travo 2026 ขับนุ่มขึ้นกว่า Hilux รุ่นก่อนๆชัดเจนเวลาเจอถนนครุขระหรือหลุมบ่อรถจะซับแรงกระแทกได้ดีไม่เด้งเหมือนกระบะยุคเก่านี่แหละครับที่ทำให้มันเหมาะทั้งใช้ทำงานและใช้เป็นรถครอบครัว พอเปิดประตูเข้ามาภายในคุณจะรู้สึกทันทีว่านี่ไม่ใช่กระบะธรรมดาอีกต่อไป ห้องโดยสารกว้างเบาะนั่งนุ่มและโอบตัวดีวัสดุภายในดูพรีเมียมขึ้นมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ตรงกลาง รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto คุณสามารถเชื่อมต่อมือถือเปิดแผนที่ฟังเพลงหรือรับสายได้ง่ายมาก แผงหน้าปัดเป็นดิจิทัลแบบใหม่แสดงข้อมูลชัดเจนทั้งความเร็วอัตราสิ้นเปลืองและระบบช่วยขับต่างๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้คุณควบคุมทุกอย่างได้โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยทำให้การขับขี่ปลอดภัยขึ้นมาก ด้านเทคโนโลยี Hilux Travo 2026 จัดเต็มมากมีระบบช่วยขับอย่าง Adaptive Cruise Control ที่ช่วยรักษาระยะห่างจากรถคันหน้า ระบบเตือนออกนอกเลน และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ซึ่งเป็นสิ่งที่เมื่อก่อนเราจะเห็นในรถ SUV ราคาแพงแต่ตอนนี้มาอยู่ในกระบะแล้ว เรื่องความปลอดภัยก็ไม่ธรรมดามีถุงลมนิรภัยรอบคันกล้องรอบทิศทางช่วยให้จอดรถง่ายขึ้น และยังมีระบบควบคุมการทรงตัวที่ทำให้รถไม่ปัดเวลาขับบนถนนลื่น แล้วราคาล่ะคุ้มไหม Hilux Travo 2026 วางตำแหน่งราคาที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ คุณอาจจ่ายมากกว่ากระบะพื้นฐานเล็กน้อย แต่สิ่งที่คุณได้กลับมาคือความสบาย เทคโนโลยีและความปลอดภัยที่เหนือกว่า ถ้าเทียบกับ Ford Ranger Hilux Travo จะเด่นในเรื่องความทนทานและค่าดูแลรักษาที่ถูกกว่า ส่วนถ้าเทียบกับ Isuzu D-Max Hilux จะให้ความรู้สึกหรูและเทคโนโลยีล้ำสมัยกว่า ทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ลงตัวสำหรับคนที่อยากได้ทั้งความแข็งแกร่งและความสบายในคันเดียว สรุปง่ายๆเลย Toyota Hilux Travo 2026 คือรถกระบะที่พัฒนาไปอีกขั้นไม่ใช่แค่รถบรรทุกของแต่เป็นรถที่คุณสามารถใช้ทุกวัน พาครอบครัวไปเที่ยวและยังลุยงานหนักได้แบบไม่ต้องกังวล ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะคันเดียวที่ตอบโจทย์ทุกอย่าง ตั้งแต่ความเท่ความแรงความสบายและความปลอดภัย Hilux Travo 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณควรไปลองขับด้วยตัวเอง และถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณตัดสินใจได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องไร้ดีด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆแบบนี้แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ